สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอโปรเจกต์ 5 Academic Article Project Team 9 เรื่องความพึงพอใจของประชาชนต่อการให้บริการสาธารณะ ที่มาและความสำคัญนะครับ ในปัจจุบันสภาพการเมืองเศรษฐกิจและสังคมได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ได้ส่งผลกระทบต่อสภาพความเป็นอยู่และการแข่งขันในทุกด้าน เป็นเหตุให้ประชาชนมีความต้องการที่จะได้รับบริการจากหน่วยงานของรัฐ ด้วยความสะดวกรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ เสมอภาค มีความเป็นธรรม หน่วยงานของรัฐจึงจำเป็นต้องรีบเร่งปรับเปลี่ยนแนวทางในการบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ เป็นที่ยอมรับและเป็นที่พึงพอใจแก่ประชาชน องค์กรของรัฐที่มีหน้าที่ที่จะต้องอำนวยความสะดวกและบริการต่างๆ ขั้นพื้นฐาน ซึ่งเกี่ยวข้องกับประชาชนตั้งแต่เกิดจนตาย ให้กับประชาชน เช่น ฝ่ายทะเบียน ฝ่ายปกครอง ฝ่ายรักษาความสะอาด และสวนสาธารณะต่างๆ ครับ
แนวคิดทฤษฎีสำคัญเกี่ยวกับการให้บริการสาธารณะ วลูม กล่าวว่า ทัศนคติและความพึงพอใจในสิ่งหนึ่งสามารถใช้แทนกันได้ เพราะทั้งสองคำนี้จะหมายถึงผลที่ได้จากการที่บุคคลเข้าไปมีส่วนร่วมในสิ่งนั้น ทัศนคติด้านบวกจะแสดงให้เห็นสภาพความพึงพอใจในสิ่งนั้น และทัศนคติด้านลบจะแสดงให้เห็นสภาพความไม่พอใจนั่นเอง
ประยูร กาญจนกุล ได้กล่าวถึงแนวคิดของการให้บริการสาธารณะว่ามีอยู่ 5 ประการ คือ 1. บริการสาธารณะเป็นกิจกรรมที่อยู่ในความอำนวยการหรือในความควบคุมของฝ่ายปกครอง 2. บริการสาธารณะมีวัตถุประสงค์ในการสนองความต้องการส่วนรวมของประชาชน 3. การจัดระเบียบและวิธีดำเนินการบริการสาธารณะย่อมจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้เสมอ เพื่อให้เหมาะสมแก่ความจำเป็นแห่งกาลสมัย 4. บริการสาธารณะจะต้องจัดดำเนินการอยู่เป็นนิจและสม่ำเสมอโดยไม่มีการหยุดชะงักบริการสาธารณะต้องหยุดชะงักลงด้วยประการใดๆ ประชาชนย่อมได้รับความเดือดร้อนหรือได้รับความเสียหาย 5. เอกชนย่อมมีสิทธิที่จะได้รับประโยชน์จากบริการสาธารณะอย่างเท่าเทียม
ผลการศึกษาจากการวิจัยความพึงพอใจของประชาชนต่อการให้บริการสาธารณะขององค์กรภาครัฐ ระดับความพึงพอใจของประชาชนต่อการให้บริการสาธารณะอยู่ในระดับที่พอใช้ เนื่องจากปัจจุบันหน่วยงานยังมีข้อบกพร่องในการให้บริการสาธารณะ การศึกษาพบว่าความพึงพอใจที่มีส่วนได้ส่วนเสียต่อการให้บริการ และความเชื่อมั่นในการให้บริการของหน่วยงานภาครัฐ ได้แก่ บุคลากร เจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการ กระบวนการขั้นตอนการให้บริการ และคุณภาพของการบริการ ดังนั้น หน่วยงานภาครัฐจึงควรปรับเปลี่ยนระบบของการให้บริการให้มีความสะดวกรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม
แนวทางการนำผลการศึกษามาใช้ในการพัฒนาการบริหารค่าตอบแทน 1. สร้างขวัญกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่บุคลากร ให้มีกำลังใจในการปฏิบัติงานมากขึ้น เช่น การขึ้นเงินเดือน สวัสดิการ การให้รางวัลชื่นชม เมื่อปฏิบัติงานได้ดี เมื่อได้รับคำชมจากผู้ใช้บริการ 2. การวางบุคลากรให้ถูกงาน เมื่อบุคลากรเหมาะสมกับงาน ก็จะทำให้งานออกมาดีมีคุณภาพ เป็นที่พึงพอใจต่อผู้ใช้บริการและองค์กร